When I am with you, there's no place I'd rather be.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองเตโชจากช่องเตโชสตูดิโอนะฮะ วันนี้ถ้ามาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคย โอเคฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะ ก็ต้องขอบอกก่อนว่าถ้าผมพูดอะไรตะกุกตะกักหรือพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ จะพยายามเออไม่พูดให้มันตะกุกตะกักนะมันเดี๋ยวมันจะฟังไม่ลื่นหูเอา โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นสโมเกอร์ G ไฟว์ นะ หรือฉายาของเขาก็คือนักล่าสีขาวแห่งพังฮาศาสตร์นะฮะผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะ เหรียญที่ผมใช้นะ ก็จะมีเป็น เอ่อ เมาโก้กับ S นะฮะ skill ของเหรียญที่ผมใช้นะ ก็จะมี เอ่อ เวลาธงเรา boost เนี่ย ก็ช่วยเรื่องของการลด cooldown skill หนึ่งกับ skill สอง อย่างละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่ม Attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่ม Defense สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าฝั่งศัตรูที่เราตีอยู่เนี่ย แล้วเขาตีเรามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะติดไฟนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า ส่วน เอ่อ ถ้าทีมของเราใครหนึ่งคนใดตายนะฮะ skill หนึ่งของเราก็จะเพิ่มไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่ง skill หนึ่งของเราเป็นไอ้ skill ใช้ควันดูดนะฮะ โอเค ส่วน skill เนี่ยผมอัพ max หมดแล้ว skill ติดตัวเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะ ขออนุญาตจากพี่ก้องอภินันท์ชูเกียรติอีกเช่นเคยนะฮะ ขออนุญาตขึ้นรูปนะครับ โอเค สำหรับใครนะที่อยากจะอ่านแบบชัดๆนะ ก็สามารถไปเข้ากลุ่ม One Piece Bounty Rush ได้นะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่าง ส่วนใครนะที่อยากจะซื้อขายในกลุ่มนี้แต่ไม่อยากจะโดนโกงโดนเกรียนนะฮะ ก็ไปกลางกับพี่เอกพัฒน์ชูจิตนะฮะ ก็ระวังเฟซปลอมด้วยนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้เฟซปลอมมันระบาดเยอะมากจริงๆ โอเค สำหรับใครนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มตาแรกของเรากันเลย let's go ด่านแรกของเราในวันนี้ก็คือด่าน เอ่ออาราบัสสเตทนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ เป็นด่านที่อยู่อาราบัสตานั่นเองนะฮะ ทีมเราเออก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบทีมเขาอยู่เหมือนกันนะฮะ ทีมเราพลังแสนสี่ฮะ อืม ทีมเรามีแค่แบบพวกนี้นะฮะ ทีมเขาก็แสนสี่อ้าวเหรอ โอ้โห ทีมเขามีแต่ตัวแบบบุตรลุงสองตัวเลยนะ น่ากลัวเหมือนกัน โอเคนะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรแบบไม่ค่อย enjoy ก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ อืม เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี เราไป ธงสองดีกว่าเพราะธงสองอันนี้ไปแล้ว ธงแรกก็บิ๊กมัมเลย แต่เป็นบิ๊กมัมบูทลุงด้วย ดูดเข้ามาก่อนเลยนะดูดเข้ามาก่อนเอาไม่โดนเหรอ ทำไมดูดไม่โดนอ่ะอ๋อ เราตีเอออืม อันนี้มันตามเราแล้วอันนี้มันตามเราแล้ว โอ๊ยโดนช็อตท่านผู้ชม โดนช็อตอือหืออือ ระเกะระกะกันมาก หัดเกรงใจฉายาบ้างดีฉายานักล่านะเว้ย เขาเพิ่มเขาเพิ่มดอได้นะคุณผู้ชม อืม ลากเอนิวมาได้สำเร็จนะ อุ้ยอุ้ยโดนตูดตายไหมอุ้ยไม่ตาย หนวดดำหนวดนั่นน่ะ ดอดลงมาก่อนดอดลงมาก่อน แล้วก็ดูดเข้ามาดูดเข้ามา ชกอืมไม่ได้ชกดิเอากระบองฟาดเอากระบองฟาดดอดลงมาก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ อืมทาชิงิ ผมจะบอกเลยว่าไอ้ skill สองของอุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบแล้วคุณผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้ว เลยนะเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่า skill สองของทาชิงิไอ้ไม่ใช่ของทาชิงิของสโมกเกอร์ตัวเนี้ยที่เป็นร่างแบบว่าปล่อยทาชิงิออกมาน่ะมันโดนยากพอสมควรเลยนะ แบบโดนยากมาก โอเคเขาดูดเพื่อนเราเอ้าโอ้โหเขาก็ดูดไอ้นี่มาเหมือนกัน แหมยาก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  เล่นด้วยยากแล้วเอื้อ ประเด็นคือเราเสียไอ้นี่ไปแล้วไง ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเออชุบฉับชุบฉับหน่อย ชุบฉับชุบฉับ ตายตายไหมตายไหมไม่ตาย ยึดธงก่อนดิเพื่อนตายแน่อืมตาย แหมสมกับฉายากระสอบจริงๆเลยกระสอบทรายกองทัพ สุดยอด ไอ้สโมกเกอร์ตัวเนี้ยผมบอกว่ามันถ้ามันเวลร้อยนี่ถือว่าอึดอยู่นะแล้วก็ boost สองเนี่ยไอ้ท่าหนึ่งของมันเนี่ยถือว่าตีแรงพอสมควรเลยนะถ้าดูดติดอะ คือตอนเนี้ยสถานการณ์คือเกมตามนำคือคือแบบตามหมักหนักมาก น่าจะแพ้อยู่นะ อาจจะแพ้เลยแหละ โอ้โห ชุบฉับแตก ชุบฉับแพ้ฮะคุณผู้ชม แพ้ ทีมเขาโกงจริงแต่ทีมเราก็พอเก่งอยู่นะแต่ว่า เออก็ไม่เป็นไรนะ แหมตาแรกเราก็แพ้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อกันในตาที่สองกันเลยนะเดี๋ยวให้พี่เป็ดช่วยวาร์ปหน่อยนะพี่เป็ดครับจัดการเลย โอเคฮะ ด่านที่สองแล้วก็เป็นอาราบัสตาเหมือนเดิมนะฮะ ทีม เรากับทีมเขาก็ เฮ้ย น่าจะมีบอทนะทีมผม ทีมผมมีบอทใช่ใช่อาจจะเป็นบอทเดี๋ยวดูท้ายเกมนะ น่าจะเป็นบอทนะ เอ่มเกมนี้นะ ถ้าผมแพ้ก็ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีผมไม่ใช่ตัวเมนหลักนะสโมเกอร์ โอเคนะพลังทีมเราแสนสาม เดี๋ยวดูพลังทีมเขานะฮะ พลังทีมเขาแสนสี่เกือบแสนห้าโอแมทเจ้า โอ้โหเวลร้อยสองตัวจบแล้ว จะแพ้บอนี่ เดี๋ยวกดเศร้าใจไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปธงแรกก่อนเลยนะ ธงแรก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  โอเคธงแรกเรายึดมาได้แล้ว เราจะเดินไปธงที่สามเลยไหม หลบมาก่อน ดูดดูดมา ดูดมาให้หมด อืมต่อยเข้าไป ฟออึบอืมไม่โดนพิษเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ พิษสุดรุนแรงของผู้บ่าว อุ้ยพิษอืมโดนพิษ เรจูเป็นอมตะเราอะ อมตะเหรอ ผมจัดการเองลาเพื่อนจะรัดอืมแตกไปดีเรจูแตกไปดี ผมก็จะแตกเหมือนกันเนี่ย ตบตบอุ้ยมาเคาน์เตอร์อือ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะเป็นกระสอบทรายที่ดีนะอุ้ยตายซะแล้ว โอเคฮะดูเหมือนสถานการณ์ตอนนี้เกมน่าจะตามนะฮะ อาจจะแพ้เหมือนตาที่แล้วโอเคผมบอกก่อนเลยนะว่าผมแพ้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าปกติตัวเมนหลักของผมเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะปกติตัวของผมมันจะเป็น เอ่อลูฟี่เกียร์สี่นะ เกียร์สี่สเน็กแมน ดูดชกดูดชก โอ้โอโอ้โอโอ้โอ มันจะดูดเลือดเราเว้ยเมื่อกี้ ดอทลงมาก่อนเอ้าไม่ทันโอ้โหใครวะ ใครฆ่าอือหือ เดี๋ยวเอาสโมเกอร์มาแก้เกมก่อนนะฮะ ไม่ใช่เอาสโมเกอร์มาแก้เกมเพราะเราเล่นสโมเกอร์อยู่แล้ว พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะดูดมาดูดมาดูดมาชกไปคนนึง ใครใครอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ชุลมุนวุ่นวายชุลมุนวุ่นวาย ชุลมุนวุ่นวายชุลมุนวุ่นวาย อุ้ยอืมตายอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมเอาเอ่อเอาสเน็กแมนมาก่อนนะฮะ ไม่ไหวแล้ว ต้องเอาสเน็กแมนมาก่อน เอิ่มเดี๋ยวยังไงดี อืมต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน เตโจตายไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงไหนดี หมอโก้ไปนู่นแล้ว เออมาช่วยกันยึดมาช่วยกันยึดมาช่วยกันยึด เอ้าลูฟี่ไม่ช่วยกันยึดอ่ะ เออได้แค่สองธงจบแพ้ แพ้นะท่านผู้ชม จบแล้วชีวิตจบแล้ว โอเคฮะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะสำหรับวันนี้เตโชต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ